ขอบคุณครับในรอบ 24 ชั่วโมงจนถึงล่าสุดตอนนี้นะครับยังคงมีการพูดถึงการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนที่นำเสนอภาพข่าวการเคลื่อนย้ายร่างคุณปอทฤษฎีเมื่อวานนี้นะครับโดยเฉพาะใน Facebook Twitter คำค้นอย่างคำว่านักข่าวสื่อมวลชนแล้วก็ #ลิปปอเนี่ยนะครับมีการสะท้อนมุมมองของผู้รับสารต่อการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนไว้มากเลยครับ และนี่ก็เป็นการตอกย้ำว่าพฤติกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าโดยไม่มีความเปลี่ยนแปลงและไม่มีมาตรการควบคุมเลยนะครับโดยมีการเปรียบเทียบการทำงานของสื่อไทยที่ตรงข้ามกับสื่อต่างชาติบางประเทศที่มีความระมัดระวังและให้ความสำคัญเป็นส่วนตัวกับญาติผู้เสียชีวิตขณะที่ผู้ส่งสารอย่างสื่อหลายคนนะครับก็มีการแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อออนไลน์และรณรงค์ผ่านภาพจริยธรรมที่ไม่อยากให้เหมารวมสื่อทั้งหมดและขอให้ผู้รับสารเลือกรับสื่อที่ดีซึ่งก่อนหน้านี้นายธามเชื้อสถาปนสิรินักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนได้โพสต์ข้อความเตือนนักข่าว4ข้อเรื่องการตั้งคำถามความรู้สึกการให้พื้นที่และความสงบแก่ญาติคุณปอ
ผู้บริหารองค์กรเนี่ยต้องกำหนดเป็นนโยบาย นะครับกองบรรณาธิการต้องกำหนดเป็นแนวปฏิบัติ นักข่าวในภาคสนามในพื้นที่เนี่ยต้องกำหนดเป็นข้อตกลงร่วมกัน คุณมาจากช่องไหนช่องไหนนะครับต้องตกลงร่วมกันว่าเราจะทำกันแบบนี้นะเราเป็นมืออาชีพเรามีเส้นที่เราข้ามไปไม่ได้นะเส้นนั้นก็คือเส้นเรื่องของจริยธรรมสิทธิศักดิ์ศรีนะครับหรือว่าเรื่องของมารยาทวิธีการได้มาที่พึงสุภาพพึงปฏิบัติได้ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยนักข่าวรุ่นใหม่ๆที่จบเข้ามาเขาจะเรียนรู้วิธีการทำงานที่ถูกต้องที่มีมาตรฐานทางวิชาชีพนะครับเพราะฉะนั้น เหล่านี้เนี่ยทั้งหมดผมเชื่อว่ามันเป็นวิธีการที่ทำได้เพราะว่าต่างประเทศก็ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมองว่า นี่เป็นโอกาสที่ดีหรือเปล่าที่จะยกระดับมาตรฐานของวิชาชีพอย่าลืมว่าปีที่ผ่านมาเรามีปัญหาเรื่องจริยธรรมของข่าวดาราเยอะมากนะครับแล้วก็คุณปอตอนตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลแล้วก็มีเคสนี้เคยตักเตือนกันไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับว่านี่คือการทำปัญหาข่าวเรื่องนี้เนี่ยให้มันผิดพลาดซ้ำสอง
ภาพการทำงานจริงที่ช่างภาพได้ยืนอยู่ในระยะห่างและทำการซูมเข้าไปสะท้อนให้เห็นภาพแบบนี้
ภาพที่เราเห็นกรณีข่าวคุณปอเนี่ยนะครับก็คือว่านักข่าวมารุมมาตุ้มแย่งกันได้ภาพค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ละเลยสิ่งที่ควรจะคิดถึงเรื่องจริยธรรมหรือว่าผลกระทบในเชิงความรู้สึกนะครับเพราะฉะนั้นแก้ปัญหาอันแรกเนี่ยต้องเป็นผู้นำขององค์กรนะครับเป็นผู้บริหารองค์กรแล้วลงมาก็คือตัว ความสามารถในการตัดสินของกองบรรณาธิการนะครับถึงจะลงไปที่ระดับตัวปฏิบัติงานก็คือตัวผู้สื่อข่าวกับช่างภาพ หลังจากนั้นจริงๆแล้วในกรณีที่นะครับไปถ่ายภาพมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เนี่ยกองบรรณาธิการเองมีส่วนอย่างมากนะในการที่จะพิจารณาภายหลังว่าภาพที่ได้มานะครับข้อมูลที่ได้มาหรือวิธีการข่าวที่ไปได้มาเนี่ยนะครับกองบรรณาธิการมีสิทธิ์ที่จะเซ็นเซอร์หรือมีวิธีการที่จะใช้การนำเสนอแบบอื่นนะครับเช่น ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็เนื่องจากเขาถ่ายภาพไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นตัวกองบรรณาธิการก็มีศิลปะอื่นในการนำเสนอเช่นทำเป็นภาพการ์ตูนนะครับทำเป็นภาพการ์ตูนแอนิเมชันภาพเขียนหรือว่าแม้กระทั่งไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะก็ทำเป็นคำบรรยายนะถ้าเก่งๆหน่อยก็คือทำเป็นภาพกราฟิกนะครับแต่ว่าในกรณีแบบนี้เนี่ยดูเหมือนว่าการได้ภาพจะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นปัญหาว่าสื่อคนทำงานภาคสนามเนี่ยจึงอยู่ภายใต้ บรรยากาศของการกดดันแข่งขันว่าเฮ้ยช่องเราต้องได้ภาพถ้าเกิดว่าเราไม่ถ่ายข้อที่1ก็คือเรากลับไปกองบรรณาธิการก็จะว่าว่าทำไมเราไม่ได้ภาพนะครับข้อที่2คือว่าถ้าเราได้ภาพมาและได้ภาพด้วยวิธีการแบบนี้เพราะว่าช่องอื่นเขาก็ทำกันแบบนี้แสดงว่าไม่มีใครทำวิธีการที่ถูกต้องให้เห็นนะประเด็นก็คือว่าเมื่อไม่มีช่องใดช่องหนึ่งทำวิธีการที่ถูกต้องให้เห็นหรือว่านักข่าวในสนามเนี่ยไม่ได้ตกลงนะในระดับรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยไม่ได้ตกลงกันว่าเดี๋ยวเราจะทำข่าวแบบนี้นะเพราะฉะนั้นมันจึงดูเหมือนว่าเราไม่ได้มีแบบเรียนหรือว่าเป็นบทเรียนที่ดีในการนำเสนอข่าวแบบนี้
ในความเป็นจริงจริยธรรมสื่อได้ระบุถึงข้อห้ามและแนวทางปฏิบัติไว้ชัดเจน วิธีการได้ภาพข่าวหรือการนำเสนอภาพข่าวต้องงดเว้นหรือไม่เป็นการซ้ำเติมความทุกโศกของเหยื่อและครอบครัวผู้เสียชีวิตในทุกกรณี แต่จากภาพที่สะท้อนออกมาจึงกลายเป็นเครื่องหมายคำถามที่ต่อท้ายจริยธรรมสื่อที่ในขณะนี้มีการรณรงค์เรียกร้องให้สื่อไทยมีจรรยาบรรณวิชาชีพหรือมารยาททางสังคมมากกว่านี้ ซึ่งในไทม์ระบุนะครับว่าหากสื่อยังแสดงให้เห็นว่ายังเป็นวิชาชีพที่ขาดความรับผิดชอบขาดจริยธรรมภายหลังการปฏิรูปสื่อปี 2540 ผ่านมา 18 ปีไม่สามารถดูแลกันเองได้หรือไม่ก็อาจเป็นสัญญาณว่ารัฐอาจจะเข้ามากำกับดูแล
คือท่านต้องโชว์สปิริตของคนวิชาชีพว่าทำงานแบบมีคุณภาพ แต่เหตุการณ์วันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นมันเท่ากับว่าท่านส่งบัตรคำเชิญให้กับเจ้าหน้าที่รัฐช่วยมากำกับดูแลเราทีเพราะเรากำกับดูแลกันเองในเชิงจริยธรรมไม่ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นคนสื่อจะเลือกยังไงครับสำหรับวันพรุ่งนี้ในการทำงานท่านจะโชว์ว่าท่านมี ความสามารถในการกำกับดูแลหรือท่านจะบอกว่าเรายอมแพ้แล้วขอให้รัฐมากำกับเราเถอะ ส่วนใหญ่จริยธรรมพูดเพียงแค่ว่าข้อห้ามหรือว่าเป็นแนวปฏิบัติถูกไหมครับ ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้มีกฎ เลยเนาะ สำหรับหน่วยงานที่สามารถลงโทษกฎในเรื่องนี้ได้หลักๆก็คือตอนนี้เรามีอย่างเดียวนั้นก็คือของกสทช.นะครับกสทช.สามารถลงผิดเอาโทษสำหรับกองบรรณาธิการข่าวช่องสถานีรายการที่นำเสนอแล้วมีเป็นปัญหาเรื่องละเมิดความเป็นส่วนตัวความเป็นส่วนตัวละเมิดสิทธิความศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์พวกนี้จริงๆกสทช.ลงดาบเรื่องนี้ได้นะสั่งพิจารณาไปที่ตัวผู้รับใบอนุญาตของสถานีโทรทัศน์แต่ละช่องนะครับหรือแม้กระทั่งสั่งลงดาบไปที่ตัวรายการข่าวยังทำได้เลยนะสั่งปรับสั่งลงโทษทางปกครองเช่นของการ ห้ามออกอากาศต่อเนื่องกัน1วัน2วัน3วันอะไรแล้วแต่มากที่สุดก็คือการถอนรายการหรือถอนใบอนุญาต แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ความผิดพลาดอย่างเดียวจากฝั่งของวิทยุโทรทัศน์มันมีนักข่าวที่อยู่ในองค์กรสื่อหนังสือพิมพ์ด้วยเดี๋ยวนี้ก็มีสื่อออนไลน์ด้วยนะครับสื่อออนไลน์เนี่ยมันเป็นพรมแดนที่แก้ปัญหายากมากเพราะว่าเรื่องของสื่อกับออนไลน์เนี่ยมันมีเพียงแค่พรบคอมพิวเตอร์และพรบคอมพิวเตอร์ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการละเมิดพื้นที่ความเป็นส่วนตัวนะครับมันพรบคอมพิวเตอร์พูดเรื่องของการหมิ่นประมาททำให้บุคคลอื่นมีชื่อเสียงแต่ก็ไปอ้างอิงกฎหมายอาญาอยู่ดีนะส่วนงานวิชาชีพหนังสือพิมพ์อันนี้ต้องบอกว่ามีกฎอย่างเดียวก็คือข้อบังคับทางวิชาชีพซึ่งเป็นมาตรฐานทางจริยธรรมใครบังคับสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติใครบังคับสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเนาะ เพราะฉะนั้น จะเห็นว่าเวลาที่ภาพข่าวไปมารุมมาตุ้มตรงนั้นเนี่ยมันมีสื่อ3ประเภทคือสื่อวิทยุโทรทัศน์อยู่ภายใต้กำกับดูแลของกสช.และองค์กรวิชาชีพเช่นสภาวิชาชีพข่าววิทยุโทรทัศน์ไทยหรือว่า สมาคมนักข่าววิทยุโทรทัศน์ไทยพวกนี้เขามีกฎนะเขามีกฎเรื่องของพูด การนำเสนอภาพข่าวนะครับต้องเป็นการทารุณซ้ำเติมต้องละเว้นไว้พื้นที่ความเป็นส่วนตัวความสงบวิธีการได้มาซื่อสัตย์สุจริตมันมีไว้หมด เพียงแต่ว่าทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยกฎหมายอยู่ที่กสช.กฎหมายในมุมสื่อหนังสือพิมพ์เนี่ยไม่มีเลยนะเพราะว่าพรบจดแจ้งการพิมพ์ปี 2550 เนี่ยไม่ได้พูดถึงวิธีปฏิบัติของสื่อวิชาชีพเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานข่าวสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยจึงดูเหมือนว่าจะมีเพียงแค่ข้อบังคับจริยธรรมขององค์กรวิชาชีพเท่านั้นนะครับส่วนตัวสื่อออนไลน์นี่โอ้โหนี่เป็นปัญหาใหญ่เพราะว่ามันไม่มีเดี๋ยวนี้พรมแดนมันหายไปนะขณะที่สื่อกฎหมายเรื่องสื่อออนไลน์เนี่ยมันพูดเรื่องเพียงแค่การหมิ่นประมาทผู้อื่นนะครับหรือว่าการแฮ็กการดักการจับข้อมูลทั่วๆไปของบุคคลทั่วๆไปมันพูดเรื่องข้อมูลเรื่องความปลอดภัยส่วนตัวแบบนี้ รวมๆแล้วมันเป็นปัญหาข้อแรก
และทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในรอบ 24 ชั่วโมงกับการนำเสนอข่าวคุณปอทฤษฎีภายใต้เสรีภาพสื่อบนความรับผิดชอบหรือไม่ทีคะวันนี้ถ่ายภาพ Pacharapapon พุ่มประพันธ์รายงาน